วด มาแล้วครับ มาแล้วครับ อุ้ย
เที่ยวเดียว
ปลาซิวเขา ปลาซิวเขา นี่กินมาวันจันทร์
คุณนะครับ ปลาซิวเขาครับผม ปลาสูตรใส่งามๆ 3-4 ขีดนี่ครับ ตำบลนะครับ เพิ่นเอาอีตองมาตักเอาปลานะครับ ได้อยู่นะครับ ประมาณ 4-5 ตัวต่อการตักเทื่อหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มันได้ขวัญเอ้ย <laughs> จนได้เดินขวัญ <laughs> โอ้ย หัวก็เห็นครับ คุณนะ เออ ถ้าบาทจังซี่แหละครับ เอา มาลุ้นกันครับ เราสวดพุ่นนะ มาแล้วครับผม พุ่นละ อุ้ย อุ้ย มาเร็วครับ ปลาสูตร อุ้ย บาดเนี่ย นี่ครับ
จ้า ประมาณนั้นสิมื้อนี้
พุ้นน่ะ โตดเพิ่นซิดมื้อเช้านี่ ปื๊ด พุ้นน่ะ อุ้ย
หนาวหมอกจางจาง ไอดินกลิ่นฟางยังค้างในใจ หอมเอ่ยหอมกลิ่น
สวัสดีครับ พบกับผมเป๊กอิสาน อ้อยต้อยครับผม อ้าว มื้อนี้มาอยู่กันที่บ้านบุงบกกันครับ
ความก็นี่นะ
บ้านบุงบกนะครับ คือเก่าคือเดิมครับผม พุ้นละ เสียบสะดุ้งอยู่พุ้นละครับพุ้นละ
ตากแดด โอ้ เมื่อวานนี่มันพอดีด่วน
เออ หยอบหยาบหยอบหยาบอยู่ครับ
เขาบอกว่าหันมันออกเขาหัน
ครับ นี่ครับ ปลา ไอ้อันนี้ครับ เป็นปลากุลามน้อยนะครับ ปลาอย่างนี้ ปลาซิวเขานะครับ
ซิวอาว ปลาซิวอาว
คุณน่ะเสียบสะดุ้งอยู่ สวรรค์ครับ อ่ะ เสียเวลา ไอ้ ใช้เวลาปลดจังหน่อยครับผม มันเสียบ ตาเสียบสะดุ้ง จิกหัวดึงออกนะครับ
ตรวจดูบานนี้ตัว ตัวใหญ่
บัดนี้ปลาซิวแก้วครับ ปลาซิวแก้วเข้านะครับ ยกสะดุ้งแบบสองแผนนะครับ แผนหนึ่งนี่เป็นนั่น ปลาซิวเข้านะครับแผนสองนี่เป็นปลาซิวแก้วนะครับ หม่องนี้ก็ หม่องเคยได้หม่องเคยหมานแล้วครับหม่องเก่าบ้านบุงบกนะครับ เห็นละมีขอบสะพานสองฝั่งทั้งพี่ก็ มีคุณยายเรายกไอ้ปลาซิวแก้วครับเดี๋ยวจะได้พากันได้ไปเบิ่งกันครับ น้ำเป็นว่าไอ้น้ำลั่นลงแล้วครับผมน้ำลงแล้ว
เป็นกองเงืองเงี้ยงเลย
เหลือแต่ไอ้น้ำพองครับ น้ำพองก็ ทรงๆแล้วครับผม ทรงสิอยู่แน่แล้วนะครับ แต่ว่าป่าน้ำพองบ่มีนะครับ มื้อนี้ผมออกมาเลาะเบิ่งทางนี่แหละทางโนนสังก็ มีผู้ใหญ่ยกอยู่ดอกครับหลายท่านอยู่แต่ว่าปลายังบ่ถึกนะครับ มีหลายสะดุ้งอยู่แต่ว่า ปลายังบ่ค่อยถึกปานใดครับ แบบจะเงียบนะครับ ฮะแต่รุ่นเบิ่งกันไปครับจังน้อยครับผม ว่างไว้ดนๆนะครับปลาจังค่อยเข้า ค่อยบ่ตื่นครับ
เอาตัวเลยแบบ
อุ้ยปลาซิวแก้วครับซิวแก้ว
ปลาซิวแม่
เกี่ยวตัวน่ะ
นี่นะครับ
เขาก็มีแก้วก็มี
ไม่ปลายัง
ผสมปนเปกันไปครับ
เขาก็ไม่ได้ปลาแกะ
บัตรปลา
เขาก็
ซิวแก้วนะครับ
ปลา
ถ้าลำบากก็มันปลา
มีหลายปลา
ซิวเข่า
เดี๋ยวไปเที่ยวมันวันอยู่
นะครับรอลุ้นรอชมกัน ไปยาวๆกันครับผม
แล้วมันอยู่ในหาดนี่ล่ะ
อวดเลยมาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ย
เที่ยวเดียว
ปลาซิวเขาปลาซิวเขา นี่กินมาวันจันทร์
นี่นะครับปลาซิวเขาครับผมกุละ สวดๆครับ
ปลาโดทิมบักหลายเท่าติดดัง สำหรับมีด
โอ้ยโบกคนต้น
ตัวครับปลา อันนั้นเนี่ยปลา ซิวเข่าครับ
อยากได้บอก กำลังไล่สดขายให้คนมาซื้ออยู่นี่ ได้กล้องมาจากไกลตีกูด้วยนี่
นี่ครับ
กล่องมาแต่ไก่ยินวะจ้างมาได้มามุกกล่อง
มา เอา
นี่เราไปที่อ้าวไง
ชื่อเอา
อ้าวหรือปากเปียก
แกมกันนี่แกมกันมันก็ชนิดเดียวกันละ
มี ใส่ปลาครับประมาณเส้นครึ่งนะครับ
เดียวกันกันนี้
ผสมปนเปกันไปเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
แล้วปลาย้ำนี่ครับเป็นปลาเกินว่าปลาน้อยลงนะครับคุณละ ตั้งปลาซอยปลาซิวเข่าปลาแปบนะครับ
แก้ของอีพอแล้วใส่ 20
เนี่ย โอ้ย20 กรัมหมดแล้วนะ
20 กรัมมันค่อยกินจะใส่18น่ะ
นะครับ มันจะเข่าอีกบ่ครับผมรุ่น
โอ้คือบอกห่างๆไม่บอก
บัดแม่นปลาซิวเอ้ยปลาซิวแก้วครับผมบัดนี้
ยังไม่เช่าเด็ดๆเลยเนาะ
สลับกันถึกนะครับ
อะไร
จนได้ย่องเอาครับ ยกปลาซิวแก้วยกปลาซิวเข่านะครับ
เจ๊ยังวางชื่อเลย
มักแต่หม่องนี้แหละครับผมเพราะว่ามันทำเลมันดีเนาะนี่ก็มีต้นไม้นะครับเพิ่นก็เอา อีหยัง มาตันไว้เนาะ น้ำออกจาก ไอ้ตั้งหลังนี่จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับน้ำออกจากฝายน้ำล้นมามันก็สิมาทางนี้นะครับ เนี่ยฝายน้ำล้น
ไป
นะครับ
ให้มาบ่กล้านอนเลยเหรอที่
ไหลมาก็สิออกมานี่มานี่มานี่นะครับ นี่นะไหลลอดสะพานไปนี่ปลาก็สิมาต่ำอยู่ซื่อกกไม้เนี่ยครับแล้วมันก็สิบุละแล่นออกทาง นอกทางผีนะครับก็สิมาค่ายอยู่ตรงสะดุ้งนี่แหละครับผม
มันมาอยู่ดิ
ปีค่ะ ถูกฟองมันแน่บอกให้
เห็นเขายกไปทั้งหลังแม่มันพัดไปทั้งหลัง
เดี๋ยวลงมา น้ำหนักบ่
สวดสวด วันนี้มิดครับ
ลบบอกเด้ออ่านลบบอกเด้อ อากลาก
นะครับถิ่มไว้จักน้อยนะครับก็จะค่อยมายก นะครับเนาะกันยกดูยกยีหลายมันก็บ่ค่อยถึกนะครับ เนี่ยบาดมันสิบ่มานะครับ
ปล่อยก็ท่วมเดือดร้อนเอาตัว
ว่ามันระบาดครับ
บาดมันมามันก็สวดขึ้นบักคักพุ่นนะครับ
มันมาอีกเยอะนะเขาเลยปล่อย
เบียร์ได้ตั้งหลายว่าซั่นพุ่นน่ะ
เงินได้สองตา
ปลากับแปรปลายังไม่น่า
แบบเขา
หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวผมไป
<laughs> โอ้เสียบสะดุ้งครับบัดนี้ ถืออยู่นะครับจำถือแล้วเนี่ยเสียบสะดุ้งก็ได้ ปลาซิวเขานะครับหรือว่าปลาซิวอ่าวเนี่ยนะครับ ว่ามันจะเริ่มมาแล้วเจ้ครับวันนี้ เอาขอให้มันมาครับขอให้มันมา ให้พอได้อยู่ได้กินครับ ต้องวางไว้โดนๆจังหน่อยครับปลาค่อยบ่ตื่น อุ้ยอุ้ยมาเร็วครับปลาสูตรอุ้ยบัดเนี่ย นี่ครับ
กล้าประมาณแล้วสิมื้อนี้
วายุป่านไอ้นี่มันคือบ่ถึกว่ะ ปลาซิวอ้าวคือบ่ถึกสะดุ้งบ่ได้แท้มันมีปลาสูตรมะลิอยู่เนี่ย <laughs> นะครับโอ้โตงามเติบครับ แต่นี่เพิ่นว่าตัวน้อยว่าซั่นครับ เพิ่น ซิดมื้อเช้านี่เบิ่งเนาะครับฮะเห็นแต่เบิ่งครับ พุ้นน่ะตัวเพิ่นซิดมื้อเช้านี่ปื๊ดพุ้นน่ะ อุ้ย โอ้ตัวใหญ่ๆน่ะก็ปลาสูตรตินะครับ
แม่นั่นเดียวกัน
โอ้ปลาตัวใหญ่
โลสี่ขีดตัวยังไง
โอ้ โล4 ขีดว่าซั่นครับตัวใหญ่เอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อครับปลาสูตรตัวใหญ่ปานนี้ อยู่นำบ้านผมคันว่าตัวใหญ่แน่ก็ ตัวละ2 ขีด 3 ขีดนึงนะครับจากบ้าน <laughs> น้ำห้วยน้ำนองครับวันนี้มันเป็นอัน ไอ้ น้ำพะเนียงนะครับ น้ำพะเนียงมันบ่ขาดตลอดนะครับปลาก็ มีอยู่ตลอด
โอ้ตับมีคือรถ
เอาปลา สูตรออกแล้วครับเป็นยังไงครับหารุ่นนะครับวันนี้ สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานในต้อยครับ วันนี้ อยู่กันที่ บ้านมุงบกครับผม มาลุ้นสะดุ้งปลาซิวแก้วไปนำกันครับ เป็นจังใดนะครับเนาะ
เสียนี่เนาะ กันปลามันบ่มาสวบกันอยู่นี่มันก็บ่ออกมาถูก
นะครับ ครับ กะทิ
ปลาที่เขาแก่ข้า
ครับ มาเมื่อนี้นะครับน้ำก็ท่วมสะพานอหย่างก็ไหลลอดสะพานนะครับเต็มสะพานพอดี น้ำก็ค่อยๆบกลงเรื่อยๆครับ เบิ่งดูครับคุณยายเรายก นะครับ ได้บาทละบ่หลายปานใดเนาะครับแต่ว่าก็สะสมกันไปเรื่อยๆแล้วครับใกล้สิเต็มกระตาแล้ว ป่ายามนี้อ่าวมันกว้างครับมันไปได้หลายหม่องนะครับเนาะ ยามน้ำแกง มาลุ้นกันครับ เราสวดพุ่นนะ มาแล้วครับผม พุ่นละ เห็นว่าบาทมันมา บาทมันมีครับ อันนี้ยกเอาปลาซิวแก้วนะครับ ล้วนๆเลยเป็นสะดุ้งตับยกปลาซิวแก้วเฉพาะครับ อยู่หัวสะพานทางบุญเพิ่นยกเอาปลาซิวเขาพร้อมนะครับ บางนึงหันบ่ถือได้ครับก็เลยได้ย่างมาเบิ่งทางคุณยาย รอบนี้ถือบ่
ปกติก็จอนั่นล่ะมันถือดี
นะครับมันก็มีเสียบสะดุ้งอยู่แต่ว่าก็บ่หลายนะครับ
มันงดบ่
ก็สิงด มั้งครับเนี่ยตกมันก็ ยามเที่ยงเนาะประจำมัน <laughs> ยามมันงด ไปเจออีกเที่ยนึงสิแม่นบ่ายสองก็ได้บ่ครับเนี่ย
เออมันก็พัก คนก็พักนั่นล่ะ
ครับนั่น มาแล้วครับผม เนี่ยบาทละบ่หลายแต่ก็พอได้เก็บนะครับ ถืออีกแล้วครับปาน สูตรครับ เอ้ยขึ้นว่าท่าน เพิ่นได้ดึงขึ้นมา ปลาสูตรครับปลาสูตรตัวบ่ใหญ่ดอกครับ มันมากวนปลา หน่อยครับมากวนปลาสะดุ้งเพิ่นเลยเอา เบ็ดมาซีดเอาครับ หม่องมันอยู่ก็อยู่น้ำจังซี่เด่นปลาสูตรก็ได้นี่อยู่น้ำห้องน้ำไหลน้อยๆนี่ครับ ข้างฝั่งข้างปูนเนี่ย
เขาคิดตัวแล้วโล2 โล
อืมครับ
2 กว่าก็ได้
น้องว่าเห็นอยู่น้ำเพิ่นโอ้ตัวใหญ่เติบ อยู่น้ำบ้านผม ว่ามันใหญ่สุดก็ว่ามัน4 ขีดนึงเนี่ย
เอาไอ้นั่นไอ้ผู้ซอยมันเอาไปมันเก้า เอาขึ้นมาแล้วก็เอาขึ้นแต่สั่งเดี๋ยว 2 โลนึง
อืมครับ ปลาตัวเดียวบ่ครับ
ตัวเดียว
ปลาโถ ปลาสูตร2 โล แต่ว่าโล2 ขีดอยู่หันก็ว่ามันตัวใหญ่เติบเลยนะ อ๋อ มาแล้วครับสุดๆครับสดๆปลาซิวแก้วครับผม ยกได้บาทละบ่หลายปานใดนะครับเนาะ ต้องได้เอาวางไว้โดนจักน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่า คัน ยกดูๆมันก็บ่ค่อยถึกนะครับเนาะ พูดแล้วครับ เอา บาทละคำ นะครับ บาทละคำ ยกอยู่หม้องเขื่อนอยู่เขื่อนได้บาทละหมกนะครับอยู่นี่ได้บาทละคำ ไข่แน่อยู่ครับว่าตั้งแต่ถึกนะครับเนี่ย ยกแป๊บเดียว เต็มกระตาแล้วครับ โอ้หมดแล้วเนาะครับ
เขียนกันนะ ปลาเน่า
นะครับยายเราเสร็จเอาปลาใส่ถุงไว้ แล้วนะครับขึ้นไปกิน ต้องว่าโดนครับหมอก็เห็นสอดมาครับ โอ้ ถือแล้วครับถือปลาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับปลาสูตร ปลาสูตร นะครับ ขึ้นแล้วครับผม ปลาสูตรใส่งามๆ 3-4 ขีดนี่ครับ
โอ้ได้เสียเบ็ดผู้ใดหรอไม่ เอาเสียเบ็ดมา
นะครับ นี่ปลาสูตรแล้วมากวนปลา ข้างบนนะครับเป็นเอาอีตองมา ตักเอา ปลานะครับ ได้อยู่นะครับ ประมาณ 4-5 ตัวต่อการตักเทื่อหนึ่ง คันปลามันเขามันก็ได้หลายอยู่นะครับ มันว่า มีช่วงที่ได้หลายอยู่ว่าซั่นบาง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับ วันที่3ตุลาประมาณวันที่1ที่2แหละครับเพิ่นว่าป่ามันส่งถึกนะครับเพิ่นเอาอีตองมาตักเอาอยู่เทิงสะพานนี่ครับ ปลาสูตรมันได้ทั้งหลายเลยนะครับปลาสูตร ตัวใหญ่ปานปลายี่สกนะครับปลาสูตรก็ได้ มาแล้วมาแล้วโอ้ย มันได้ขวนเลย <laughs> จนได้เดินขวน <laughs> โอ้ยหัวก็เห็นครับ คุณนะ ถ้าบาดจังซี่แหละครับ เฉพาะปลาสูตรกินเบ็ดครับเพราะว่าเหยื่อปลาสูตรกับมัน ตัวปลาซิวเขามันทั่วๆกันนะครับ ปลาสูตรเลย เรียนกินเบ็ดกินเหยื่อนะครับ
หน้าที่ผมว่าจะฟังหาบ่เป็น อันนั้นปลาขึ้นนั้นก็จะบาดนี่
บ่ถือครับ มันจะเลียนหลอดออกไป ได้ นะครับมันสิตัวน้อยก็ได้บ่ครับพี่ต้องมันสิตัวใหญ่ มันโดดขึ้นหมู่บักใหญ่พุ่นนะครับแต่ว่ามัน ตักบ่ถึก แม่นถือก็4-5ตัวนึงครับ มาครับ วางไว้ โดนๆจังค่อยพอครับ
แค่เราถ่ายรูป
นี่ครับ ได้แล้วได้แล้ว บัดนี้มันปลาซิวแก้วครับ ซิวแก้วกับปลา ซิวเข่านะครับ มีปลาสองชนิดนี่แหละครับที่หมกแซ่บนะครับอันนึงหมกใบตองอีกอันนึงหมกหม้อนะครับ ปลา ซิวเข่านี่หมกหม้อนะครับ ปลาซิวแก้วนี่หมกใส่ใบตองหอมดีดีครับ หมกหม้ออ๋อไปจังซั่นนะครับ ปลาซิวเข่า นะครับ เป็นวิธีการ หาปลา ปลาสูตรครับ เรียกว่าแท่งนะครับแท่งเบ็ดลงไป กันปลาสูตรมาซ้ออยู่รอนี่มันก็จะค่อย กิน เหยื่อนะครับ
เตรียมมันแล้วปูน
จนหลายนะครับมันก็จะอยู่หม่องหลังต้นไม้นี่ครับ แต่มันก็จะขึ้นมานี่
อยากเข้ากล้องอ่ะ
มันก็จะซ้อกินปลาครับ มันมีปลาโดป่ะครับเนี่ยนี่
ดูกันนะ
แต่ว่าเห็นแต่ปลาสูตรถึกเบ็ดจันเด้ ปลาอยู่แถวบ้านผมปลาโดปลาลายปลาสูตรจังสี่ปลาบ่ค่อยมี โอ้ยมาแล้ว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 ครับผมบัดนี้ครับทุย นะครับ โอ้ปนกันเลยบัดนี้ครับ ถึงปลา ซิวเข่าปลาซิวแก้วครับปนกันมาเลยครับ โอ้โถโถโถ นี่ครับกันบาดมันมา มาเบิ่งอีกจักบาทครับ จะได้ ไปเบิ่งเส้นทางหม่องนอกบ้านนะครับเพิ่นว่าก็ส่งถืกอยู่ว่าซั่น ตรงนี้ก็โดนๆถืกเทื่อครับ นี่ละก็จั่งซี้แหละครับคันถืกก็ได้ ถืกมาแล้วก็แตกสวดสวดครับ จำมิดกิรีครับมีบ่หลายตัวนะครับเนาะ อ่ะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับก็มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับผมที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้
นาน
สวัสดีครับ
ความฝันคงยืนข้างเรา ก่อนหลับตานอน ขอพรจากรูปแม่พ่อ พรุ่งนี้สิไปสู้ต่อ เหนื่อยท้อลูกสิโอนเอา ฮอดมือพาป้าตรุษจีนพุ่นเด้อสิเมื่อบ้านเฮา พร้อมหน้ากันอยู่พาเขา มีสุขมีเศร้าเล่าสู่กัน ฟัง